อย่าถ่ายมากเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าตอนกูร้อนถ่ายทั้งตัว
นี่
อันนี้ สหาย
สหายพี่แจ๊ค
พี่แจ็คเหรอ โอ้ยพี่แจ็คสุดหล่อซื้อให้ค่ะแรดพี่ปุ๊ก
ง่วงจริงเลยว่ะ
พี่ปุ๊กซื้อให้ค่ะเพราะว่าพี่ปุ๊กบอกว่าบุคลิกน้อง น่ารักเหมือนแรดแต่น้องแต่ น่ารักค่ะน่ารักแล้วน้องก็ไม่เถียงเพราะว่า เพราะว่าน้องภูมิใจมากว่าบางคนแอบแอบบางคนน่ะอยากจะแรดเหมือนหนูแต่คือแรดไม่ได้ก็แอบแอบไงแต่หนูแรดเปิดเผยคันเบาๆพอแล้วเดี๋ยวน้อง
ข่าวข่าวเพื่อนทางทวิตเตอร์กับเฟซบุ๊กรออยู่ แล้วเราก็ไป นี่แรด อุ้มเป็นลูก ไม่ค่อยสบาย
เฮ้ยนี่จะบอกให้ มีประโยชน์ไงรู้ป่ะ นี่เวลาเวลาแฟนทะเลาะกับผัวนะต่อไม่ได้
เดี๋ยวขอฝากบอกสหายเธอว่า โกรธนะแต่ว่าคิดถึงเธอมาก พี่สองก็เหมือนกันสหายด็อก ด็อก ไม่รู้ว่าอีกกี่ปีจะได้กลับมาแต่ก็
ร้องไห้ตก
เดี๋ยวรอ ก็ไม่เท่าไหร่ <laughs> ไม่ตลอด
ใครใครใครที่ไม่ได้มา
ใครที่ไม่ได้พี่มีอุ้ย
พี่แสม
โอ้ ก๊อฟพี่แปมไอ้ป้อม พี่เหมียว พี่กุ้ง พี่แจ็ค เอ่อตั้ม พี่เลิฟ พี่เก๋ไก่ พี่กิ๊บเก๋ พี่ จำพี่สตา
เฮ้ย
จะมีกี่คน ที่จะเคยมีเพื่อนดีและให้เราทำตามความฝัน จะมีกี่คน ที่เต็มใจจะร่วมทางและเข้าใจในความสำคัญ ยิ่งที่ยิ่งผูกพัน
พื่อนเท่านั้นจะอยู่กันเรื่อยไป เพื่อนเป็นไงก็เป็นกันกอดคอกันเอาไว้จนวันตาย เพื่อนไม่เคยไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไร จะหกล้มสมสารเมื่อใด เพื่อนจะปลอบใจ ไม่มีคนที่จะรู้ใจ ไม่มีใครรักและตามใจเหมือนเพื่อนเก่า จะทำไงตามใจแต่เรา เพื่อนเราเข้าใจ เพื่อนไม่เคยไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าความฝันนั้นจะไกลสักเท่าไร จะหกล้มสมสารเมื่อใด เพื่อนจะปลอบใจ ไม่มีคนที่จะรู้ใจ ไม่มีใครรักและตามใจเหมือนเพื่อนเก่า
ไม่มีมารยาทเลย
เราอ่ะ
ห้าทุ่มสี่ห้าใช่ไหม
เราไม่มีมารยาท
สี่สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มสี่ห้าใช่ไหม
สี่ห้า ไม่ดูแลตัวเองน้องเอ้ยอย่างที่พี่บอกนะ มีอะไรก็ เฟซบุ๊กมีไม่ได้ปิด อยู่ อยู่นี่เป็นคนไทยนะ
ไอ้เหี้ยนี่บอยกู
แหมสนิทกันเนี่ยสนิทกันอยู่สามสี่คน ใช่ อยู่นี่เป็นคนไทยเว้ยไปนู่นก็เป็นคนเมกาแล้วรู้ว่า
แล้วใครจะอยู่ข้างไอ้ตั้งเนี่ย
โชคดีโชคดี
บ๊ายบายเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวกูพี่เบียร์ถูกหวยกูบินไปหา
เออ
อยู่ซานดิเอโก้ป่ะ
พี่เบียร์ถูกหวยแดกได้ไหม
เดี๋ยวพี่สตาร์เขาก็ไปหา
กูถูกหวยแดกครบค่าตั๋วกูซื้อตั๋วไปหา
ไปแล้วเดี๋ยว ไปเดี๋ยวไม่สวย
ค่ะ
วันนี้กูไม่ร้องกูร้องมาสามคอแล้ว
ไปไกล
อะไรจะไม่ร้องแล้วเพราะกูพอแล้วอะวันที่ไปเข้าสารได้กูร้องโก้
ไปก่อนนะ
เขาไปมึงไปกอดเขา ไปเป็นเพื่อนกัน
อยู่
หน่อย
ไอ้บ้าบู พี่อ่านนี่เรือแรง
แต้มจับนมที
ช้าดิโบ
ใหญ่ว่ะ
มากเลยพี่นี่สปาทุกอย่างเลย
ไอดอลนมใหญ่บ๊ายบาย
ไม่ไม่ลาก่อนไม่ก่อนเพราะเดี๋ยวพี่จะไปเจอ
โอเค
ไปเที่ยว
ไปแล้วค่ะ
เจอกัน
แล้วเจอกันนะดูแลตัวเองนะ
พี่เบียร์ขับรถไป
อย่าร้อง
พนักงานเขาเป็นที่อะไรอ่ะ
เดี๋ยวไม่สวย
มันเหมือนนะ
ร้องอยู่คนเดียว
ปล่อยแม่งไหม
ต่อยต่อยหน้าได้ไหมเป็นไรปะ
พอถ่ายเสร็จไม่ใช่มีอะไรเตะนะคะว่า
ถอดปลอม
ตัวเองจริงนะ